แชมป์โลก ONE Championship มวยไทย อะตอมเวต อลิเซีย เฮนเลน โรดริเกส มีพื้นเพมาจากเมืองโฟตาเลซาในรัฐเซอาราทางตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิล เธอเริ่มอาชีพนักมวยไทยตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น และคว้าแชมป์ที่สนามมวยเซาเปาโลปอตัวริออส โดยรักษาสถิติไร้พ่ายตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นอลิเซียได้ย้ายมาที่เมืองไทย เพื่อพัฒนาฝีมือด้านมวยไทยในบ้านเกิดของกีฬานี้ ทำให้เธอมีลูกเตะที่ทรงพละกำลังและศอกอันแหลมคม ส่งให้เธอคว้าสถิติชนะ สามสิบ แพ้ ห้า ในการแข่งขันทั้งที่ไทยและบราซิล อีกทั้งยังสามารถเอาชนะแชมป์โลก ดับเบิลยู เอ็ม พี เอฟ สิบสอง สมัย ธนัญชนกแก้วสำริดที่อยุธยาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยความสามารถของเธอทำให้ได้รับโอกาสเข้าร่วมงานกับ ONE Championship โดยเปิดศึกแรกด้วยการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นอะตอมเวทมาจากสแตมแฟร์เทค ประกาศตัวเป็นราชินีระดับโลกอย่างเต็มภาคภูมิ